จับเรา มา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับผมกับผมต๊อดสักตักซอสครับพี่น้องมากมื้อนี้ นี่เลยได้ข้าวปุ้นครับพี่น้องมื้อนี้ จวดกับ น้ำซาวปลาร้าครับพี่น้องได้ไข่มาหาหน่วยบ่มีหยังกินยากขึ้นยากนะพี่น้องนะมื้อนี้มา เออเฮาจังลาดบักพริกเอานะฮู้ แบบ เอาสีเผ็ดๆจังหน่อยพี่น้องเฮา อืมเอาแบบสีเผ็ดๆจังหน่อยเอาให้มันสุกๆเหมือนกันนะ นี่เอา ยานบ่เผ็ดยานบ่เผ็ดโอ้ยเบิ่งซ่อมเนี่ยพุ่นน่ะผักกับผักแก้มก็หลายอยู่พี่น้องมา ผักหลายๆเบิ่ง น้ำข้าวปุ้นพุ่นน่ะอุ้ยน้ำข้าวปุ้นแบบ ซาวน้ำปลาร้าแบบ ข้นๆจังหน่อย มันน้ำบ่หลายปานใดแต่ว่าเส้นข้าวปุ้นแบบ เป็นข้าวปุ้นแห้งพี่น้องอู้ยังดีเลยนี่ เหนียวนุ่มดีครับพี่พุ่นน่ะ มาพี่น้องเข้ามา อืมอืม อืม ดีใส่ปาก อืม โอ้ มันก็ขอท้ายเรา แซ่บเพื่อเรา อืม อืม มา อืม เส้นข้าวปุ้นแห้งแบบ <coughs> ได้เลย สั่งเพิ่นมา อืม อืม แซ่บแห้งผักได้หลายแห้งก็แซ่บลมวีวีพี่น้องเหมือนที่ฝนสิตกกับบ่ตกจักเทื่อดอก <coughs> น้ำปลาแดก อืม อืมลมแห้ง ลมวีวีลม ลมดีครับ มดแดงกัดบัน อืม โอ้ บ้า กินยำอะไรกับแซ่บยำน้ำ ใบม่วงแซ่บ <coughs> ข้าวปุ้นแนวนี้ ซาวน้ำปลาแดกนี่สุดยอด ในน้ำยาเพี่น้องพี่น้องเนาะ <coughs> เอาคำใหญ่ๆตุยตุยคำใหญ่ๆ อืม
พ่อเสร็จยัง
ไม่
หนูจะไป เกลไปเยี่ยมผัว
น่าจะมาอยู่มั้ง
ไม่มากดหนึ่ง ถ้าไม่มากดสอง
ไปด้วยไหม
ไปไหน ไปดิถ้าเกไม่มาหนูก็ไม่ไป พ่อโทรก่อนว่าเกไป เดี๋ยวถ้ามา ถ้าไม่เจ็บ
อืม เผ็ด
เป็นไง เผ็ดบ่ เอาน้ำมาล่ะ
น้ำพ่อขวดเขียวๆ
คาราฟิวอะ เผ็ดตรงไหนวะ จริงเดี๋ยวพ่อ
เผ็ดจริง
อืมไม่เชื่อไม่เชื่อ อ่ะ
เสื้อ
พ่อบอกเผ็ดมาก
เผ็ดด้วย
มาลองกิน หมอลองทีดิ
ทำให้ทำให้
เอาคำถ้า เอ่อบอกว่าเส้นเดียว
เผ็ดเด็กน้อยกินไม่ได้หรอก
เส้นเดียว
จะไปรู้เรื่องอะไรเส้นเดียว
สองเส้นก็ได้
โอ้ยเนาะ
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
<laughs> ไม่เผ็ดเหรอ ไม่เผ็ดมาทันไปละพี่น้องไง เผ็ดพี่น้องมันเป็นแบบพริกป่น มันเป็นแบบพริกป่นก็เลยเผ็ด ผักม่วนนี่ก็ใส่ประโยชน์ได้หลายมือได้พี่น้องเลย อืม โหระพาอะไร เผ็ด เอาละพี่น้องซ้ำนี่ละมื้อนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม